สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ใน channel ของต้นยูสคาร์รถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่เดิมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A แล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณ area โซน service นะครับวันนี้มีกระบะเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเลขไมล์น้อยๆ ปีใหม่ๆนะครับนั่นคือเจ้า Isuzu D-Max Hilander นะครับตัว Cab หนึ่งจุดเก้า L นะครับปี สองพันสิบเก้า สีดำคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด ตอนนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วสวยมาก และที่สำคัญนะครับคันนี้ใช้งานไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น นี่ครับ Isuzu D-Max สองพันสิบเก้า นะครับ Hilander Cab นะครับเป็นตัวแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับสีดำปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับโมเดลปี สิบเก้า รุ่น หนึ่งจุดเก้า L Highlander เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสวยมากนะครับใช้งานน้อยครับเลขไมล์เดิมๆวิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะครับก็เลยมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับเป็นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดาใครกำลังหากระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับเลขไมล์น้อยๆปีใหม่ๆนะครับเอาไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์เลยนะใครที่ชื่นชอบ Isuzu D-Max อยู่แล้วไม่ควรพลาดเลยสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ครับด้านหน้าของเขานะ Headlight Projector นะครับมาพร้อม Daytime Running Light ไฟสปอตไลท์มาครบเลยนะฮะตัวรถเป็นสีดำคันนี้เป็น model year ปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นตัว Highlander นั่นคือตัวยกสูงนะครับเป็นแคปครับผมคันนี้นะฮะกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานี่ครับสวยมากครับด้านหน้าของเขานะฮะกระจังหน้านะครับ model year ปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นโครเมียมคันนี้นะฮะลวดลายของกระจังหน้าก็เป็นตัวใหม่แล้วนะครับนี่ครับสวยงามมากๆเลยคันนี้นะฮะใหม่มากครับคันนี้วิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็เพิ่งขัดสีฉวีวรรณให้เรียบร้อยแล้วนะฮะโลโก้เป็นโครเมียมกระจังหน้าเป็นโครเมียม Headlight Projector นะครับไฟหน้านะครับมาพร้อม Daytime Running Light แอล อี ดี นะครับไฟสปอตไลท์มาครบเลยคันนี้รถสวยมากนะครับนี่ครับสวัสดีวันที่ สิบสอง กรกฎาคมทุกท่านด้วยนะครับวันอังคารแบบนี้ช่วงเวลาเที่ยงๆนะครับก็มาอัปเดตรีวิวนะครับรถเข้าใหม่นะครับ Isuzu D-Max Hilander หนึ่งจุดเก้า L ธรรมดานะฮะเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนี่ครับตัวล้อนะฮะเป็นล้ออัลลอยเดิมๆโรงงานเลยนะครับมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับสวยงามเดิมๆนะฮะ ยางนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันสิบเก้า นะฮะคู่ตัวรถเลย ชายบันไดข้างเป็นสีดำนะฮะตัดขอบด้วยสีเงินนะครับแข็งแรง กระจกมองข้างนะครับผม ปรับองศาไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ ฟอนต์โลโก้นะฮะ Highlander เป็นโครเมียมบริเวณประตูด้านหน้าซ้ายและขวา ขอบคิ้วกันศาสตร์มีให้ครบเลยนะครับ ทั้งตัว cab แล้วก็ตัวบานใหญ่นะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับสวยงาม นะครับรถสวยมากนะครับคันนี้เดี๋ยวพาชมรายละเอียดรอบคันกันก่อนนะฮะก่อนจะเข้าไปดูภายในนะครับ นี่ครับล้ออัลลอยเดิมๆนะครับดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับสวยงามนะครับ นี่ฮะล้ออัลลอยเดิมๆเลยนะฮะ ตัว liner ด้านหลังก็สมบูรณ์นะครับรถปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล ใช้งานน้อยครับ liner ยังสมบูรณ์อยู่เลย นี่ครับไม่มีการบรรทุกของหนักนะฮะ liner ไม่มีขาด นะดอก liner ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ด้านท้ายอยู่ครบหมดนะครับกระจกหลังเป็นตัวไล่ฝ้านะฮะตัว liner ก็สมบูรณ์ คันนี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปนะเหมือนได้รถใหม่ไปใช้งาน นะครับในราคารถมือสอง นะครับวิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะฮะสำหรับกระบะคันนี้ นี่ครับวิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะครับ ใครได้ไปก็เหมือนได้รถใหม่นะฮะไปใช้งานเลยคันนี้ ในราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับผมเป็นตัว Highlander ปี สิบเก้า ด้านหลังนะคะโลโก้ต่างๆอยู่ครบไฟสวย นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวครับตัวไฟ นะครับ กันชนท้ายนะครับเดิม standard โรงงานของคู่ตัวเลย ติดมากับรถนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะฮะเป็นโครเมียม ไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบเลย นี่ครับ ด้านท้ายกระบะสวยนะครับ มือจับโครเมียมนะฮะกระบะไม่มีชนนะครับคันนี้รับประกันโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่อง ผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับมีเล่มพร้อมโอนทุกคัน เรียกว่าคันนี้นะฮะได้ไปเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานนะครับเลขไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล รถปี สองพันสิบเก้า นะครับใครกำลังหากระบะ ปีใหม่ใช้งานน้อยๆเอาไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์นะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ได้ปี สองพันสิบเก้า นะฮะเป็นตัว Highlander Cab หนึ่งจุดเก้า แอล เกียร์ธรรมดานะครับสีดำคันนี้ หล่อๆเลยนะครับ liner สมบูรณ์มากนะครับไม่มีการบรรทุกของหนัก นะครับโครงสร้างเดิมรับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้กับเครื่องกับสีผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมนะหน้าหลังซ้ายขวา นี่ครับล้อเดิมๆนะครับ แม็กเดิมๆครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดฟุตบาทอะไร นะครับตัวแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะฮะสียางก็ สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบหก อันรอยเดิมๆโรงงานเลยนะฮะ ด้านข้างซ้ายขวานะครับ ชายบันไดข้างไม่มีบิดงอนะครับไม่เคยปีนฟุตบาทนะครับสวยงามเดิมๆเลย นี่ครับ ตามที่ผมแจ้งเลยนะฮะเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานนะฮะ ชายบันไดข้างยังใหม่อยู่เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยคันนี้นะฮะ Highlander นะครับ ฟอนต์ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะตัวล้อนะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดฟุตบาทนะฮะใหม่มาก นี่ครับ นี่ครับ รอบคันสวยเดิมนะฮะคันนี้นะครับเจ้า Isuzu D-Max เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ Highlander ยกสูงกระบะแคปนะครับสีดำปี สิบเก้า ใช้งานน้อย เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า แอล นะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ดี ดี ไอ นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดา ใครชอบเกียร์ธรรมดา นะครับปีใหม่ๆใช้งานน้อยๆแบบนี้นะครับต้องรีบเลยนะครับคันนี้มีเข้ามาแค่หนึ่งคันนะฮะเลขไมล์น้อยๆรถสวยๆติดจองไวนะครับมาไวติดจองไวถ้าสนใจคันนี้รีบเลยนะฮะวันนี้เพิ่งปรับสภาพเสร็จนะฮะขัดสีนะครับเงาวับเลยคันนี้สีดำหล่อๆเลยกระจังหน้าก็เท่นะฮะ ตัวกระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมนะครับฟอนต์เป็นโครเมียมนะฮะตัวคำว่า Isuzu แล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบนี้สวยงามนะ เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับตัวนี้สวยงาม เอาละครับดูรอบคันกันไปแล้วนะฮะไปดูด้านในกันบ้าง ว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะปี สองพันสิบเก้า ใหม่มากครับคันนี้ใหม่มากนะครับใครสนใจคันนี้บอกได้คำเดียวว่านะฮะให้รีบเลย นะครับรถสวยน่าใช้ครับ Isuzu D-Max Hilander Cab หนึ่งจุดเก้า แอล เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับสวยๆเลยกุญแจก็เป็นรีโมทบิดสตาร์ทดอกไขแบบนี้นะฮะ นี่ครับเป็นรีโมทบิดสตาร์ท มือจับเป็นโครเมียมครับไปดูด้านในกันหน่อยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง นะฮะด้านในก็ standard เดิมโรงงานนะครับทุกชิ้นเลย นะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าเดิมๆ standard เลยนะฮะเบาะผ้าไม่มีแตกนะครับไม่มีขาด ตะเข็บไม่มีแยะ นะครับเบาะเบาะผ้า standard เดิมๆโรงงานเลยนะครับ นี่ครับเบาะผ้าเดิมๆ แล้วก็ตัว cab นะฮะเปิดได้เป็น Open Cab นะครับรายละเอียดนะฮะสติ๊กเกอร์ต่างๆนะฮะความดันลมยางต่างๆอยู่ครบหมดนะครับตรงนี้ฮะ ใหม่มากครับ scuff plate นะครับตรงนี้นะฮะบริเวณ scuff plate ขึ้นลงนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ แผงประตูนะครับ เดิมๆนะครับ เช่น นี่นะครับ ตัวเบาะของเขาก็สภาพเดิมๆเลยนะฮะ เบาะใหม่นะครับ เป็นเบาะผ้า standard เดิมคู่ตัวเลย แล้วก็ตัว cab ก็สามารถเปิดได้เป็น Open Cab แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะครับ แล้วก็พนักพิงก็จะเป็นผ้าเหมือนกันบุนุ่มนะฮะ นี่ครับ สวยๆเลยนะฮะคันนี้ รถใหม่มากครับ น่าใช้ครับคันนี้ เลขไมล์ก็ใช้งานไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะครับ รายละเอียดโครงสร้างเดิมนะครับ การันตีรับประกันโครงสร้างเดิมครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ ตัดต่อผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับ มีเล่มพร้อมโอนทุกคัน เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถนะครับ ดูหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้กันหน่อยว่าคันนี้ใช้งานไป หนึ่งหมื่นแปดพัน โลจริงไหมนะครับ ตามที่ผมแจ้งไปนะครับ เจ้า Isuzu D-Max นะครับ Hilander Cab นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เรามาดูกัน นี่เลยโหเครื่องฟิตมากนะครับ สตาร์ทง่ายมากนะฮะ กราฟิกนะฮะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็โชว์ปกติเลยนะ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ห้าร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรนะครับคันนี้นะครับ ใช้งานน้อยมากครับ วิ่งไป หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ใครได้ไปนี่เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานเลยครับวันนี้ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ หมื่นแปดพัน นี่คือเบาะเดิม standard คู่ตัวเขาเลยนะฮะ เบาะสวยเนียนๆเลยนะครับคันนี้นี่ครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับคันนี้ได้ปี สิบเก้า ด้วยนะฮะ พวงมาลัยก็สวยเนียนเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็หัวเกียร์ต่างๆนะครับ ยังสมบูรณ์เนียนๆไม่มีถลอกนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ วิทยุ ซี ดี เครื่องเล่นนะครับ บลูทูธนะฮะ แบบ built-in เชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้ เอ็ม พี สาม นะครับ ซี ดี ปกตินะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์มือบิดอนาล็อกนะครับ นี่ครับ สวยงาม เบรกมือนะครับ manual นะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด คอนโซลสวยครับ นี่ครับ รถปีใหม่ใช้งานน้อยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย โล สวยมากคันนี้ ใครได้ไปเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานเลยคันนี้นะครับ ภายในก็ใหม่มาก แล้วก็เครื่องยนต์ เครื่องยนต์นิ่งมากนะครับ เงียบมากนะครับ เครื่องยนต์เงียบมากนะฮะ ภายในยังใหม่กริบอยู่เลยนะฮะ ดูสครับเพจต่างๆ บริเวณการใช้งานขึ้นลงต่างๆนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์น้อยๆนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ เป็นรถกระบะแคป ถ้าใครต้องการกระบะแคปนะฮะ คันนี้ไปใช้งานสบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ได้รถปีใหม่ใช้งานน้อย วิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเองนะครับ ปี สิบเก้า นะครับ แต่เราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะฮะ เลขไมล์เดิมๆนะครับ ไม่มีกลับไม่มีกอนะครับ เลขไมล์เดิมๆ หนึ่งหมื่นแปด พันห้าร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับระดับไฟหน้านะครับนี่ครับ ได้ถึง สาม ระดับ แล้วก็มีปุ่มปรับกระจกมองข้างนะครับ ปรับองศาซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ ซ้ายและขวานะครับ สามารถดึงเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงหน้านะครับ ดูแผงประตูนะครับ กระจกออโต้หนึ่งบานคือฝั่งคนขับนะครับ มือจับเซ็นทรัลล็อกมีให้ครบเลยนะฮะ แผงประตูสวยๆเดิมๆนะครับ ใหม่มากคันนี้ใหม่มากนะครับ ใครได้ไปถือว่าโชคดีเลยนะฮะ ได้รถปีใหม่ใช้งานน้อย ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ นี่ครับ ไฟหน้าสวยนะฮะ Headlight Projector นะครับ มาพร้อม Daytime Running Light แอล อี ดี สวยงามตรงนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี นี่ครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับ ไฟสปอตไลท์มาครบนะฮะ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าลายใหม่นะครับ โฉมใหม่เลยนะฮะ จะมีเหมือนเป็นเขี้ยวตรงนี้นะครับ สวยงาม เป็นกระจังหน้าแบบสามมิตินะ สวยงาม เป็นโครเมียม นี่ครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องโชว์คันนี้กันหน่อยนะฮะ ว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ เรารีวิวอัปเดตแบบสดๆให้เลยนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง นะครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมเวลาประมาณช่วงเที่ยงๆเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ให้โชว์ให้ดูเลยนะครับ นี่แหละฮะ เปิดกันสดๆกันไปเลยทีเดียวนะฮะ สตาร์ทเครื่องไว้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ห้องเครื่องต้องบอกเลยว่าใหม่มาก อ่ะ มาดูห้องเครื่องกันครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม เปิดห้องเครื่องเรียบร้อยนะฮะ ไฟหน้านะครับเวลาสตาร์ทรถเนี่ยไฟ daytime นะจะทำงานสวยงามนะครับ daytime running light แอล อี ดี นะฮะ กระจังหน้าโครเมียมสวย รถปี สิบเก้า นะฮะ วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะครับ เครื่องยนต์นิ่งมากนะครับ ใหม่มาก เป็นเครื่องยนต์ Blue Power ดี ดี ไอ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะฮะ สวยงาม เครื่องใหม่มากนะฮะ วิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนี่ครับ ราคา ห้าห้าห้า ครับ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ นี่ครับ สตาร์ทเครื่องไว้เรียบร้อยดูเครื่องนะฮะ ใหม่มากนะ ระบบเบรกต่างๆ เอ บี เอส ต่างๆ อยู่ครบเลยนะฮะ นะครับ นี่ครับ ใหม่มากนะครับ ดูเครื่องยนต์นะฮะ ใหม่มากนะฮะ ฝาเครื่องไม่มีการถอดนะครับ รายละเอียดตัวคานหน้านะครับคันนี้อยู่ครบปกติเลยนะครับ คานหน้าเดิมๆ มาร์คสีโรงงานต่างๆ อยู่ครบหมดนะฮะ นี่ครับ น็อตเนิร์ดนะฮะ ไม่มีถอดไม่นี่นะครับ น็อตต่างๆเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยถลอกนะฮะ ไม่มีไม่มีถอดไม่มีขันนะครับ สวยงามเดิมๆ หม้อน้ำเดิมครับ คันหน้าสวยมากครับคันนี้ นะฮะเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานนะครับ สวยมากครับคันนี้ครับสวยมากครับ นี่ครับหัวน็อตเดิมๆนะฮะ เพจเดิมโรงงานแน่นอนนะครับเพจเดิมโรงงานแน่นอน นี่ครับ รายละเอียดตัวเพจนะฮะดอกรีเวทเพจสีดำนะครับและก็ตัวเพจแผ่นเพจนะฮะเดิมแนบสนิทนะครับไม่มีรอยงัดแงะแกะเกานะครับแบตเตอรี่นะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับน้ำมัน power นะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไฟท้ายไม่เคยมีการเปลี่ยนนะฮะ ไฟท้ายเดิม standard โรงงานแก้มนะครับหัวน็อตแก้มนะฮะเดิมๆเลยนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวา นะเดิมแน่นอนนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันนะครับ นี่ครับ น็อตเดิมๆนะครับ แก้มเดิมนะครับฝากระโปรง นี่ครับเดิมแน่นอนนะครับสนิทเลย นะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับนี่ครับซีลเดิมโรงงานครับ นี่ครับซีลเดิมโรงงานครับ สวยมากครับคันนี้ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบปกติสมบูรณ์มากนะครับ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับอยู่ครบหมด นี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบ นะขอบยงขอบยาง นะครับอยู่ครบเลย นะครับ ตัวก้านค้ำยันยังใสกิ๊กเลย นะฮะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ครับตัวแก้มนะฮะ ไฟเดิมนะครับนี่ครับไฟเดิมไม่มีการถอดนะฮะ แก้มเดิมนะครับนี่ครับ ซ้ายขวาเดิมแก้มเดิมนะครับน็อตเดิมนะครับฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเดิมสนิทเลย เรียกว่าสวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะฮะเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบ ซีลเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนนี่ฮะเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบหมด นี่ครับคันนี้บอกได้คำเดียวว่าใครสนใจรีบเลยนะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับเป็นตัว Highlander นะครับเป็นตัว Hilander Cab นะครับปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งหมื่นแปดพัน โล ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย ส่วนป้ายทะเบียนนะฮะเราเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะฮะรันเลขใหม่นี่ครับ ป้ายทะเบียนยังไม่ได้เลยนะฮะคันนี้เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยตอนนี้ก็ขัดสีฉวีวรรณให้เรียบร้อยแล้วรถใหม่มากนะฮะจริงๆคันนี้ล้างตั้งขายนะขัดสีทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันเดิมอยู่แล้วเรียกว่าสวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับคุณลูกค้าได้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานเลยนะฮะเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ Highlander Cab ยกสูง Isuzu D-Max นะครับวิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สีดำหล่อๆคันนี้ใครสนใจนะฮะรีบเลยนะครับใครสนใจรีบเลยนะครับ รถใหม่มากครับ นี่ครับรถใหม่มากนะฮะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ไอ ดี ไลน์ นะครับ มีแอดนำหน้าตามด้วย หก สอง ห้า วาย แอล ยู แอล อี นะครับ นี่ครับ รถสวยมาก วันนี้วันที่ สิบสอง เวลาเที่ยงนะครับ มาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร รถเข้าใหม่ให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตลอด สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับ รถสวย Isuzu D-max Hilander หนึ่งจุดเก้า แอล รุ่นเกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งหมื่นแปดพัน โล รถใหม่สวยเดิมใช้งานน้อย เรียกว่าสวยแบบน็อตไม่ขยับ นะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ รายละเอียดตามที่รีวิวเลยครับผม สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ